ก็บอกเลย
เอาไอ้เหี้ย
ครับมาครับไมโครจิ๊กนะฮะยามบ่ายนะครับโดนกันแล้วครับหลังจากเบ็ดง้างเมื่อกี้ ครับมาดูช่วยกันลุ้นนะเบนซ์เอาไปเบนซ์เอาสวิงช้อนนะ เมื่อกี้วิ่งอย่างก็จรวดเลยนะหรือเบรกอ่อนทำ action กันไม่รู้นะฮะ
นิดนึงสร้างกระแส
ครับเขาเป็นผู้ไม่เปิดเผยโฉมหน้านะฮะ
ไอ้บัวครับไอ้ชื่อบัว
นี่นะครับเจ้าของร้านกิโลสิบนะครับ
สีขนปะวะ
มาแล้วครับไมโครจิ๊กนะฮะยามบ่าย
ฮะ อีก20 เมตรไปอีกแล้วไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ครับโอ้โหดูนี่ครับดูจาก รอก
สีขนปะวะ
การออกของรอกนะฮะดู นี่วีดเลยฮะ ครับบนเรือเขาก็ตาร้อนเผานะครับดูครับ
ลอกกูนี่หว่า ตัดหัวตัดหาง
ครับ ครับรู้สึกจะเบรกเวอร์ไปนะฮะเบรกเวอร์นิดนึงฮะเบรกเวอร์นิดนึง
คันเล็กๆบานนิ่ม
ครับโกหลุดก็บอกมาเถอะ สวิงช้อนกันมันปลามันกินจิ๊กกันอ่ะ
ๆติ๊กดีครับ
โอ้โหมันแรงกันนะ อุ้ย
พี่
โอ้ action นะครับ
ระวังง้างนะ
ช่วยกันลุ้นนะปลาอะไรครับเบรก อย่าไปนั่นนะเดี๋ยวเบรกเบ็ดง้างนะอ้าวสายอะไรพี่เนี่ย นี่สายอะไรอ่ะเดินเตะสายอะไรเนี่ย
นี่เดี๋ยวบอก
เฮ้ย
ใส่กุ้ง บอกเล่นไปเดี๋ยวเขาหาโปรโมทสินค้าเลยเนี่ย
เอาบอก
ไม่ได้เลยแหม
เลยยี่ห้ออะไรแหมเขายี่ห้อใช้
คัน เคซี่แบดนี่มันเหนียวจริงเลย
คัน
นี่
อะไรนะอะไรแบงแบงนะ
อะไรเคซี่แบดอะไรอย่างเงี้ย
เคซี่แบดใช่ไหมฮะบนเรือใครบนเรือใครบนเรือใคร
มันเรือไต๋นนท์นี่โอ้โห
โอ้โหแหมมันต้องมาคู่กันสิแหมจะมาคันเบ็ดได้ยังไง
แหม เรื่องจริงเทพนี่ไม่มีคันไทยเลยอ่ะ
เดี๋ยวฮะ micro jig นะฮะนี่ครับไม่ได้ตอนเล่นนะ ไม่เล็กนะตัวนี้
ค่อยค่อยเล่นพี่ค่อยเล่น
หลังจากเมื่อกี้ได้พิชิตเต่าทะเลขึ้นมาตัว
เป็ดออนเนอร์ ST41 หน้างุ้ม
เอาเหอะเอาเหอะ
พูดมากก็หลุด
มันชักจะละเอียดเกินไปหรือเปล่า
อ๋อเหรออ๋อ
หลุดมานี่ล้มไปทางเลยนะ
สุดมานี่ก็ไม่ถ่ายแล้ว ลบทิ้งเลยด้วย
อีก10 เมตรครับอีก10 เมตร
สีขนเปล่าวะ
ไอ้หลาป่ะไอ้หลามันต้องโดดอยู่
สีละ ไอ้หลาขึ้นแล้วไอ้หลาขึ้นน้ำแล้ว
ไอ้หลามันโดด ขึ้นมาไปเกี่ยวขาเต่าเข้าอีก ครับ
ปั๊ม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 
ครับ ครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่ครับ micro jig นะฮะ สนใจ
ตกได้โดยคุณงัวนะครับ
ติดต่อเลยนะครับไต๋นนท์เเสมสารนะครับ มาแล้วนะฮะ สวิงว่าเว้นเดี๋ยวต้องดูก่อนสวิงมาเตรียมไว้ด้วยสวิงอยากมาเตรียมไว้ด้วยแล้วก็เอาขอเตรียมไว้เผื่อมันจะเป็นปลาอะไรไม่รู้
แต่นี่เหยื่อครับไมโครจิ๊กไมโครจิ๊กใช่ไหมครับ
micro jig นะ micro jig
คนที่มาจากร้าน
ไมโครจิกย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 ิก
จิ๊กมาจากที่ร้านนะครับ
ครับ นี่ครับ
ขึ้นแล้วเว้ยขาวๆเว้ย
EE3 มาแล้วฮะขาวจั๊วไอ
ไอ้เปียะ
เปียะนะฮะ
ชัดไอ้เปียะ
โอ้โหนี่เรามาจิกเปียะกันนะ
ค่อยๆนะพี่ปากบางนะ
ครับมาแล้วฮะนี่ action อันนี้ก็มาแล้วขอให้กินเถอะ แล้ววิ่งช้อนเลยเว้นไอโฉมไอเปียะน่ะ โอ้ยเปียะมา ติดนิดเดียวด้วยติดนิดเดียว
เกี่ยวตาครับโอ้
อึ๊บโอ้โหนะครับ
โอ้โห
micro jig เปียะนะฮะ
ไอ้ฟาวครับ
เอาทำไมพี่ไม่ให้เครดิตคนสั่งเหยื่อแล้ว
เนี่ยฮะ
เบิร์ดเข้าฟาวอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าของที่เขาเปิดหมวกนะครับ
จาก เจ้าของร้านเบ็ดกิโล10นะครับ
ไอ้งัวครับ
ใครสนใจเชิญแวะได้นะครับก่อนจะมาลงเรือแวะซื้ออุปกรณ์ร้านพี่ก็ได้นะครับ
ชื่ออะไรนะ
งัวครับ
อ่ะ
งัวฟิชชิ่ง
แย่เลย
โอเคครับ